ริโอ เฟอร์ดินานด์ระบุว่าตนยกให้เฟอร์จิล ฟานไดค์เป็นกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกในปัจจุบัน พร้อมระบุอีกว่า ถ้าหากต้องจัดทีมลงเล่นในตอนนี้แล้วล่ะก็ฟานไดค์จะเป็นกองหลังคนแรกที่จะเลือกติดทีมของเขา สำหรับริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตยอดกองหลังชาวอังกฤษกล่าวว่า ส่วนตัวแล้วตนยกให้เฟอร์จิล ฟานไดค์ปราการหลังของลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งวงการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นเซนเตอร์แบ็กที่เก่งที่สุดในโลกในตอนนี้ ซึ่งกองหลังชาวดัตช์เพิ่งจะกลับมาลงเล่นได้ในฤดูกาลนี้ หลังจากมีอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นข้อเข่าฉีกขาดในเกมที่พบกับเอฟเวอร์ตันเมื่อช่วงกลางเดือนตุลาคมปีที่แล้วซึ่งทางเจ้าตัวเองจำเป็นต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานาน และหลายคนมองว่าฟอร์มของเขายังไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่ หากเปรียบเทียบกับช่วงก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บ แต่อย่างไรก็ตามด้านเฟอร์ดินานด์ได้มีการออกมาระบุอย่างชัดเจนว่า แน่นอนอยู่แล้วว่ามันต้องมีปัญหาในระยะแรกๆอยู่บ้าง และแน่นอนว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว เพราะเขามีการพักรักษาตัวเป็นเวลานานแต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อสุดหัวใจว่าช่วงเวลาที่ฟานไดค์ลงเล่นได้ดีที่สุด เขามีผลงานอยู่ในระดับเดียวกันกับเซนเตอร์แบ็กระดับโลกหลายๆคน ซึ่งแน่นอนว่าคุณจำเป็นต้องคิดอยู่เสมอว่าตัวเองคือคนที่เก่งที่สุด และส่วนตัวแล้วผมคิดว่าฟานไดค์เป็นเซนเตอร์แบ็กที่เก่งที่สุดในโลกในตอนนี้จริงๆ ซึ่งถ้าสมมุติว่าผมมีโอกาสได้สร้างทีมอย่างที่ใจหวัง ผมต้องการเซนเตอร์แบ็กสักคนแล้วก็เซนเตอร์แบ็กคนแรกที่ผมจะเลือกใช้งานเขาคนนั้นก็คือฟานไดค์อย่างแน่นอน และนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะถูกอกถูกใจคอบอลทุกๆท่านกันนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารฟุตบอลใหม่ๆกับพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารฟุตบอลอัปเดตใหม่จากพวกเรา EPL-MANIA แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ